โอ้โห ลูกเขยสองคน ลูกสาวอีกสองคน ให้มาเปิดร้านอะไรเนี่ยร้านโลกไปหมดลูกโป่งวางเต็มหมดเลยเนี่ย ไม่คิดจะช่วยกันทำพวกเลยมานอนกันอย่างเดียวเลยเว้ย แม่ทำคนเดียวก็เหนื่อยแล้วดูเนี่ยกวาดบ้านแค่เนี้ยมีน้ำจิตน้ำใจช่วยกันบ้างไหมเนี่ย ดูทุกวันเลยมาแล้วเจอแบบนี้ทุกวันเลย นี่ถ้าแม่เข้าร้านเย็นนี่ร้านไม่เน่าเลยเหรอ
แม่เบาหน่อยเบาเสียงดัง
โอ้โห สุดจัดอะ ลูกเทวดาจริงๆโอ้โห เฮ้ย กองเกิงทำไมมันไม่เรียงให้ดิบให้ดีวะแบบนี้อะไรกันวะโอ้ยลูกกูแต่ละคนนี่มาก็ต้องมาทำให้พวกมันอีกเหนื่อยเหลือเกิน แล้วน้ำท่านี่มีกินไหมเนี่ยกลับมาแล้วร้อนเนี่ยโอ้โหน้ำท่ากิน เออนอนไปเถอะลูกไม่เป็นไรหรอกแม่ทำ